คุณลองคิดดูนะ ถ้าเรานอนโรงพยาบาลนะ มันเป็นเตียงที่ว่าราคาแพงที่สุดในโลกอะ ใช่ไหมค่าใช้จ่ายแล้วก็เยอะตัวเราเองก็เจ็บไม่สบาย คนดูแลก็ลำบาก ทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยสุขภาพดีแข็งแรงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้วัยเก๋าเล่าเรื่อง อี พี ที่ สี่ จะพาทุกคนไปรู้จักกับลุงทัย ผู้ที่มีอายุถึง เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับ แต่ว่าตลอดชีวิตของลุงทัยไม่เคยป่วยหนักเลยแม้แต่ครั้งเดียว ลุงทัยมีการดูแลสุขภาพที่แตกต่างจากคนอื่นยังไง เราไปรับชมและรับฟังลุงทัยกันได้เลยในวัยเก๋าเล่าเรื่อง อี พี ที่ สี่ ครับ
สวัสดีครับลุงทัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับรบกวนลุงทัยอ่าแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ก็ผมอุทัยทองมีนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อ่าตอนนี้อายุก็เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านะเกือบเจ็ดสิบห้า เมื่อก่อนกับผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะ แล้วก็ไป มาสอบเข้ามหาลัยได้มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเรียนคณะวนศาสตร์ป่าไม้นะครับตอนเรียนในมหาลัยก็ถือว่าโชคดีนะครับได้เป็นนักกีฬาของมหาลัยนะครับตลอดสี่ปีนะครับก็ได้ออกกำลังกายอะไรทำเนี้ยทำให้ร่างกายมันแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปีสุดท้ายก็ติดทีมชาติด้วย <laughs> เป็นนักฮอกกี้นะ
โอ้ นัก นักฮอกกี้
นักฮอกกี้ครับครับก็ทีมมหาลัยแล้วก็ติดทีมชาติ
ไปทำยังไงทำไมลุงทัยถึงแบบได้ไปสนใจกีฬาชนิดนี้อะครับ
อ่าตอนนั้นเข้ามหาลัยใช่ไหมก็พอดีบังเอิญ ก็วิชานี้มันว่างอยู่ก็เลยลงไปลงพละศึกษา แล้วก็ดีอาจารย์ก็เคี่ยวมากนะก็สอนตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเบสิกอะไรอย่างอย่างดีนะครับตอนเช้าเนี่ยอาจารย์ไปเรียกลากมาจากเตียงเลยถ้าไม่ลงมา <laughs> ก็ซ้อมทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ ก็ทำให้ติดการออกกำลังกายมาตั้งแต่นั้นนะครับหลังจากเรียนจบใช่ไหมผมก็มาทำที่กรมป่าไม้ส่วนใหญ่ก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ทำอยู่กรมป่าไม้สองปีก็ได้รับทุนไปเรียนต่อที่สหราชอาณาจักรหรือ United Kingdom นะ
ครับ
ก็ไปเรียนที่นั่นสองปีแล้วกลับมาก็ทำงานที่กรมป่าไม้ก็ทำงานในพื้นที่ต้นน้ำลำธารนะครับอยู่บนภูเขาอะไรพวกนี้นะช่วงแรกๆ ตอนหนุ่มๆเนี่ยก็อยู่ที่เชียงใหม่บ้าง ห้าหก ปีแล้วก็ไปอยู่ที่ขอนแก่นนะครับก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องต้นน้ำหลังจากนั้นก็ได้เข้ามาอยู่ในกรมนะครับช่วงที่อยู่ในกรมก็ส่วนใหญ่ก็จะไปตรวจติดตามงานนะครับในพื้นที่ นะเวลาไปตรวจงานผมก็ชอบ เดินนะ ไปไหนเดินไปจนถึงที่นะเดินไปดูต้นไม้บ้างดูการทำฝายอะไรพวกนี้นะ อะไรต่างๆเดินเดินไปก็ ไม่ได้คิดว่าเราทำงานหนักเราคิดว่าเออเราเดินนี่เราเป็นการออกกำลังกายเราคิดอย่างนั้นมันจะได้ไม่เหนื่อย ปัญหาสุขภาพนะครับเมื่อก่อนก็เคยมีเขาเรียกอะไร เป็นภูมิแพ้บ้างนะครับก็เป็นอยู่พักหนึ่งก็ พยายามออกกำลังกายถ้าช่วงไหนเราได้ออกกำลังกายดีๆนะครับมันก็หายไปนะครับแต่ช่วงไหนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายดื่มเยอะ
อืม
สูบบุหรี่เยอะ <laughs> อะไรพวกนี้มันก็จะเป็น
อืม
นะครับ
ภูมิแพ้ที่ว่าเนี่ยเป็นเป็นขั้นไหนครับ
ก็เป็นแค่จามฮะจามแล้วก็ กินยาแก้แพ้บ้างอะไรบ้างพวกนี้ก็นั่นไป หนักๆไม่มีฮะ ครับก็หลังเกษียณแล้วนี่ก็ไปตรวจร่างกายนะครับก็มี
อ๋อ
ความดันนะหมอให้หมอให้กินยาความดันแล้วก็ไขมันในเลือดนะครับ สองตัวนะครับ ก็ตอนหลังก็พยายามคุยกับหมอว่าหยุดได้ไหม หมอบอกกินไปเถอะ <laughs> เออผมก็พยายามเรื่องความดันนะฮะเรื่องความดันเนี่ยผมก็พยายามจะเลิกยานะครับ แล้วก็ โดยการออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะแล้วก็บริหารตัวเองนะครับ แล้วก็ค่อยลดลดยานะครับแล้วตอนหลังบอกหมอบอกผม เลิกมาแล้วนะสองสามเดือนแล้ว เราขอเลิกนะ แล้ววัดก็โอเค คือเราไม่กลัวอย่างที่ว่าความดันเนี่ยเราสามารถวัดเองที่บ้านได้ ใช่ไหมเราไม่ต้องไปให้หมอวัดได้ใช่ไหมเราดูแล้วเออมันไปได้นี่ใช่ไหม แต่ไขมันในเลือดเนี่ยเรายังไม่กล้าหมอบอกให้สั่งให้ทานเราก็ทานไปครับเพราะว่า เราไม่สามารถวัดเองได้ใช่ไหมเพราะว่าต้องไปตรวจเลือดนะครับสามเดือนสี่เดือนครั้งหนึ่งพวกนี้ที่จะไปครับ การกินนี่ก็ หนุ่มๆก็กินเยอะเหมือนกันนะกินทุกอย่าง <laughs> รวมทั้งอะไร ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่อะไรพวกนั้นนะตอนหลังก็เลิกนะครับแล้วก็ตอนช่วงหลังๆเนี่ย ก็จะไม่ทานแล้วพวกนี้ ก็ ถ้าไปงานเลี้ยงก็อาจจะไวน์สักแก้วหนึ่งในงานอะไรเงี้ยนอกนั้นก็ไม่นั่นแล้ว
แก้วเดียวแต่ว่าเติมตลอด
เออไม่ไม่ <laughs>
<laughs>
ครับเอ่อแล้วก็อาหารพยายามกินผลไม้นะครับกับผักเยอะๆครับแล้วกินปลาอะไรพวกนี้นะ อย่างอาหารเช้าเนี่ย ที่กินประจำนี่ก็หนึ่งกล้วยเนี่ยทุกวันกล้วยน้ำว้านะกล้วยน้ำว้ากับ สับปะรด นะน้ำมะพร้าวนี่ทุกวันนะเรามีและนอกจากนั้นผลไม้อื่นก็ตามที่เราซื้อได้ แล้วก็พยายามกินผักเยอะๆนะครับ ส่วน ของหวานก็ยังชอบกินอยู่นะแต่ก็โอเคอยู่ <laughs> งานอดิเรกส่วนใหญ่ก็ออกกำลังกาย นะครับก็ตั้งแต่สมัยอยู่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดอะไรพวกนี้เย็นก็ เล่นกีฬากันนะครับเท่าที่เราหาได้ในพื้นที่นะครับ อาจจะเป็นแบดมินตันบ้างเทเบิลเทนนิสนะครับแล้วก็ เดินวิ่งแต่สมัยนั้นวิ่งอยู่วิ่งออกกำลังกายนะครับ แล้วก็อ่านหนังสืองานอดิเรกงานหนังสือ ช่วงหลังๆเนี่ยหลังเกษียณแล้วมาอยู่บ้านก็ปลูกต้นไม้ บ้างอะไรบ้างพวกนี้ ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะก็อย่างสมัยทำงานฮะผมก็ทำยังไงในงานที่เราทำเนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะครับตั้งใจทำงานอะไรพวกนี้ให้มันดีที่สุดนะครับ แล้วก็ก็เรียกว่า เราจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ให้อยู่อย่าง smart นะครับแล้วก็พอปัจจุบันเราอายุเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมก็เราไม่ได้คิดเรื่องไอ้การงานอะไรมากแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็สิ่งสำคัญก็คือ อยากจะเห็นลูกหลานนะครับของเราเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะผมจะไม่ยุ่งกับลูกหลานมากนะครับให้เขาคิดเองทำเอง หากว่าเขามีปัญหาอะไรต่างๆก็จะมาปรึกษารือเราก็ปรึกษารือเขา คือจะไม่ยุ่งกับเขามากนะครับและที่สำคัญที่สุดปัจจุบันนี้ก็คือเราจะทำไงให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขภาพดีแข็งแรงนะครับ โดยลดการพึ่งพา คนอื่นนะให้น้อยที่สุดครับคือหนึ่งเราสามารถที่จะหาได้ทานเองได้นะครับเพราะว่าถ้าเราพึ่งคนอื่นเราก็บางทีเราอยากกินในโน่นในนี่มันก็ไม่อาจจะไม่ได้ใช่ไหม พาตัวเองไปไหนได้นะครับไปโรงพยาบาลไปหาเพื่อน อะไรต่างๆไปเองไม่ต้องให้รบกวนลูกหลานนะครับเขาเป็นภาระเราไปนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ คิดว่า มันจะตายก็ตายนะครับแต่ตายอย่างอะไรล่ะยังแข็งแรงอยู่ไม่อยากเป็นคนติดเตียงนะครับช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือการทำยังไงให้ตัวเองมีสุขภาพดีมีสุขภาพแข็งแรงนะครับช่วยตัวเองได้นะครับไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากนะครับเพราะเราคุณลองคิดดูนะ ถ้าเรานอนโรงพยาบาลนะมันเป็นเตียงที่ว่าราคาแพงที่สุดในโลกอะใช่ไหมค่าใช้จ่ายแล้วก็เยอะตัวเราเองก็เจ็บไม่สบายคนดูแลก็ลำบากทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยสุขภาพดีแข็งแรงนะครับให้ออกกำลังกายที่สำคัญนะครับ กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับถ้าคนที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับก็ให้เริ่มทำเลยนะครับช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นแล้วก็เราจะไปไหนต่อไหนก็ได้พวกนี้นะ แล้วก็ฝากคนหนุ่มๆสาวๆนะครับยังไม่ต้องรอจนกว่าจะแก่นะครับเราเริ่มทำได้เลยนะครับถ้าเราทำได้เร็วเท่าไหร่นะครับ สุขภาพเราก็จะดี มากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปวุ่นวายตอนแก่ๆมากๆนะครับแล้วก็ร่างกายของเราก็จะได้มีความสุขนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยเราจะคิดว่าสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับบางคนอาจจะคิดว่านี่ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรต่ออะไรนะครับ ก็เดินเอา บริเวณรอบบ้านก็ได้ตรงไหนก็ได้สวนสาธารณะที่เราไปได้ทำได้นะครับและถ้าพวกที่ว่าอายุเยอะแล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มทำมาก่อนและถ้ามีศักยภาพที่จะทำนะครับ เราอาจจะต้องไปเข้าโรงยิมอย่าง เอ เอส จี เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะ ช่วยแนะนำว่าเเราอ่อนตรงนี้นะจะต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นมีเจ้าหน้าที่เราดูแลนะครับอันนี้หมายความว่าถ้า เรามี มีเงินมีทองพอสมควรนะครับสถานะดีหน่อยก็แล้วเราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเราเริ่มมาทำอย่างนี้มันจะดีนะครับหรือว่าตรงไหนก็ได้ที่เขาแนะนำเราได้นะครับ แต่ถ้าเราทำตั้งแต่หนุ่มแต่สาวเนี่ยมันจะเป็นผลดีแก่เรามาก ครับ
วันนี้ขอบคุณลุงไทยมากๆเลยนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้ดีกว่าเนาะที่ให้หนุ่มๆสาวๆรุ่นต่อไปได้มาฟังแล้วก็ได้ประยุกต์ใช้ตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับลุงไทยสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ